สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เห็น เปิดคลิปมาเห็นเส้นใหญ่วางอยู่เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนสไตล์ของหนูเนาะค่ะพี่น้อง แบบวิธีของหนูค่ะพี่น้อง อาจจะบ่เหมือนไผละ อาจจะบ่มีไผเหมือนเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้คือเส้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งเส้นใหญ่ก่อน เส้นใหญ่ที่ซื้อมาแบบเป็นแผ่นจังซี่เลยเด้อค่ะพี่น้อง บ่ทันได้ซอย บ่ทันได้หั่น บ่ทันได้หยังค่ะ แต่ค่อนข้างสิหนาแน่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เส้นใหญ่สิเลย นี่ค่ะ สิเอามานึ่งให้นุ่ม ให้มันสะอาดเนาะค่ะพี่น้อง ให้มันสุก เขาจะมาห่อนะคะ ส่วนไส้ที่หนูสิเฮ็ดเป็นลุยสวนเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีเห็ดค่ะ เห็ดหลินดำเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ไก่สับค่ะ แครอท แล้วก็กระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง กระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีผักกาดหอมกับใบโหระพาเนาะค่ะพี่น้อง ก็สไตล์ง่ายๆของหนูนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้หนูสินึ่งเส้นให้ใหญ่ให้มันสุก แล้วก็สิพักไว้ให้หายร้อนนะคะพี่น้อง แล้วช่วงที่นึ่งเส้นนะคะ เดี๋ยวหนูสิพามาเฮ็ดไส้กันค่ะ เพราะว่าทุกอย่างนี่ ทั้งเส้นทั้งไส้นี่ ไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหนูเนี่ย ต้องให้มันหายร้อนก่อนค่ะพี่น้อง เวลาไปห่อกับผัก ผักสิบ่ค่อยสุกเนาะค่ะพี่น้อง ผักค่อยสิบ่สุกค่ะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวหนูนึ่งเตานี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหนูสิพามาเฮ็ดลุยสวนไส้มันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนี่เนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็เอาเป็นปลาทูก็ได้ค่ะ หรือจะเอาเป็นกุ้งก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาสะดวกค่ะ แต่มื้อนี้หนูสิเฮ็ดเป็นไก่ อกไก่เด้อค่ะพี่น้อง อกไก่ เอาหนังออก เอามันออกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แต่สะอ้วนในน้ำมันตัวนี้ละค่ะ <laughs> ใส่น้ำมันหลายเติบอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็พอน้ำมันใส่ลงไปแล้วหนูก็จะกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ คือบ่ต้องรอให้กระทะร้อนแฮงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดกระเทียมให้มันเหลืองหอมนะคะพี่น้อง ค่อยเอาเครื่องอื่นๆใส่ลงไปค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองค่ะพี่น้อง หนูจะใส่เห็ดลงไปก่อนค่ะ เป็นหยังคือใส่เห็ดลงไปก่อนค่ะ เพราะว่าเห็ดนี่มันเป็นอิหยังที่สุกยาก แล้วมันสิมีกลิ่นนิดๆเนาะค่ะ ถ้าเฮาผัดบ่สุกแฮงค่ะพี่น้อง ส่วนไก่นะเฮาเอาไปรวนไปคราวหนึ่งก็สุกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดเห็ดให้สุกก่อน แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดประเภทนี้มันจะมีกลิ่นค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาผัดบ่สุกเนี่ย มันจะเฮ็ดให้อาหารเฮาเสียรสค่ะ เดี๋ยวหนูผัดสองอย่างให้สุกก่อนค่ะ พอผัดสองอย่างเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง หนูเอาไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ ไก่บดหยาบๆ หรือเฮาสับหยาบๆก็ได้ค่ะพี่น้อง วิธีผัดไส้หนูจะเฮ็ดรวบรัดแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮายังสิมีขั้นตอนทั้งเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็ทั้งห่ออีกเนาะค่ะ หนูย้านคลิปมันยาวไปค่ะ ก็จะเฮ็ดให้มันรวบรัดขึ้นกว่าเก่าค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าไก่เฮาสับหยาบๆ นะคะ มันก็จะมีเป็นชิ้นๆ กระด้างกระด้างเนี่ยค่ะ แต่เฮาก็พยายามยีให้มันแตกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งอีก แล้วก็ เราก็จะปรุงค่ะพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนี่คือหนูชอบส่วนตัวด้วยค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย น้ำตาลทรายอย่าใส่หลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำจิ้มเฮาก็สิมีรสหวานอยู่แล้วค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง พักไว้ให้หายร้อนนะคะ เดี๋ยวหนูสิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มของหนูนะคะ พี่น้องก็สิเฮ็ดแบบน้ำอำจาดนะคะ น้ำอำจาดของหนูนี่ก็จะมีพวกน้ำส้ม น้ำตาล เกลือนะคะ พี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดไว้แล้วค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ส่วนพริกนี่ค่ะ ก็จะมีพริกชี้ฟ้านะคะ กระเทียม แล้วก็ใบสะระแหน่หน่อยหน่อยนึงค่ะ พี่น้อง แล้วก็ผู้ใดมักเผ็ดเนาะค่ะ แนะนำว่าให้ใส่พริกขี้หนูลงไปนำเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางนี้เพิ่นบ่กินเผ็ดค่ะ แม่ลาวบ่กินเผ็ด หนูก็เลยสิเอาแต่พริกชี้ฟ้ากับกระเทียมนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็สิมีพริกชี้ฟ้ากับกระเทียม ก็ใส่น้ำเชื่อมนี่แหละค่ะ ที่เฮาเฮ็ดไว้ ก็สิมีน้ำส้ม น้ำตาล เกลือ เฮ็ดออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ลงไปปั่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูขอค่ะพี่น้อง ว่าหันปิดเสียงไว้ เพราะว่ามันเสียงดังเนาะค่ะ ย้านพี่น้องรำคาญค่ะ ปั่นแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง ก็เอาออกมา บางคนก็จะเอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มให้มันสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อจะได้กินได้ท้องบ่เสียนะคะพี่น้อง แต่สำหรับหนูนี่จะเอาแบบสดๆ เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหนูง่ายๆ บ้านๆ นะคะพี่น้อง เอาละจ้ะ เดี๋ยวหนูสิพาไปห่อไส้กันค่ะที่นี่ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากเฮารอให้เส้นหายร้อนแล้วเนาะค่ะ เราก็จะมาทำการห่อค่ะพี่น้อง เฮาก็ตัดเส้นให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจังซี่ค่ะ แล้วเฮาก็ตักไส้ใส่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เฮาเด้อค่ะพี่น้อง เอาคำพอดีพอดีก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาผักโปะเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ผักนี่เฮาใส่พอเป็นพิธีซื่อๆ เด้อค่ะ เพราะว่าเฮาสิมีผักกินกับอีกต่างหากเนาะค่ะ อันนี้เฮาก็ใส่พอให้มันมีผักเข้าไปในไส้มันซื่อๆ นี่นะคะพี่น้อง พอแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการห่อค่ะ โปะข้างขึ้นมาสิค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันจะลื่นๆ เนี่ยเนาะค่ะ เพราะว่ามันใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็ปิดเข้ามาสิค่ะ นี่ค่ะ งามแน่บ่งามแน่บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ตัดออกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เฮาก็ห่อจั่งซี้ไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูห่อให้เบิ่งอีกอันหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้าหนูเฮ็ดเบิดนี้เลยมันก็จะเสียเวลาพี่น้องค่ะ หนูก็จะห่อให้เบิ่งพอจักสองอันเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ค่อยเบิ่งตอนสำเร็จมันค่ะ ก็เฮ็ดคือเก่านี่ล่ะค่ะ บ่มีหยังยากค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มักใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เฮา หรือเฮาสิมักแผ่นใหญ่ๆ หรือเฮาสิห่อแล้วม้วนใส่ปากเลยก็ได้ค่ะพี่น้อง จั่งซี้นะคะ โปะเข้าไปค่ะ น้อยแน่ใหญ่แน่ซ่างมันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองค่ะ อาจจะบ่ได้มาตรฐานคือเฮาเฮ็ดขายเนาะค่ะ <laughs> เฮ็ดขายคือมันต้องท่อกันเบิดค่ะ เดี๋ยวเสียเปรียบค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหนูเนาะค่ะ เดี๋ยวหนูสิห่อไปเรื่อยๆ มาเบิ่งอีกกันตอนแล้วค่ะ แล้วเลยจ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนสไตล์หนูนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อาจจะห่อใหญ่แน่ น้อยแน่ งามแน่ บ่งามแน่ก็อย่าว่ากันนะคะพี่น้อง เพราะว่ามือใหม่หัดห่อค่ะ นี่ค่ะ อันแรกๆ ใหม่ๆ นี่ก็สิใหญ่แน่ค่ะพี่น้อง พอมาหลังๆ หลังๆ ก็สิน้อยแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ แป้งนี่ก็สิบางนะคะพี่น้อง สิบ่เอาแป้งหนาค่ะ เพราะว่าถ้าแป้งหนากลายเป็นว่าแทนที่เราจะลดน้ำหนักได้นะคะพี่น้อง กลายเป็นว่าเราเพิ่มแป้งเข้าไปอีกค่ะ หนูก็เลือกเส้นใหญ่ที่แป้งหนา บางแน่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สิแนมเห็นแครอท เห็นเห็ดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มนี่ค่ะพี่น้อง สิมีสองแบบนี่ค่ะ แบบนี้แบบต้มค่ะ ต้มแล้วก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้แบบสดๆ ค่ะ นี่ค่ะ สดๆ แบบบ่ต้องไปต้มไปหยังเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ รสชาติคือกันค่ะ เพียงแต่หนูแบ่งออกมาต้มนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้มเพื่อที่ว่าแม่ลาวสิกินได้ค่ะ สิบ่ได้เป็นผักดิบไปเบิดเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนผักก็สิมีนี่ค่ะพี่น้อง โหระพาค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักกาดหอมค่ะ แตงกวา แครอทนะคะพี่น้อง หรือว่าเฮาสิมีผักอื่นๆ อีหยังที่เฮาชอบก็เอามาอีกก็ได้ค่ะพี่น้อง อันนี้เอามาให้เบิ่งพอกินเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ง่ายๆ บ้านๆ สไตล์หนูนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เข้ามาเว้านัวหัวม่วน มาค่ะ มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไส้ไก่ค่ะ